สุรินทร์/รัตนบุรี โรงพยาบาลรัตนบุรีจัดซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ทั้งฮาระทึก โรงพยาบาลรัตนบุรีพร้อมด้วยตำรวจ สภ.รัตนบุรีและหน่วยกู้ชีพกู้ภัยในเขตอำเภอรัตนบุรีจัดให้มีการจำลองผจญเหตุซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่บนท้องถนนประจำปีโดยจำลองเหตุระหว่างรถกระบะชนกับรถกระบะมีผู้บาดเจ็บพร้อมยังมีผู้บาดเจ็บเป็นป่วยจิตเวชและมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุถนนสายรัตนบุรีศรีสะเกษบริเวณหน้าสวนศรีนครเตาโดยกำหนดการซ้อมแผนนั้นเริ่มซ้อมแผนในช่วงเวลา 13 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สภ.รัตนบุรีพร้อมกำลังทำการปิดกั้นถนนอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรัตนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยได้แต่งตัวทาสีให้คล้ายกับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตมาจำลองเหตุการณ์ขึ้นตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาโดยผู้แสดงต่างนั่งรอนอนรอด้วยบรรยากาศท้องฟ้าแสงแดดร้อนเปรี้ยงๆจนล่วงเวลาไปเกือบชั่วโมงศูนย์สั่งการโรงพยาบาลรัตนบุรีก็ยังไม่เริ่มจนทำให้เจ้าหน้าที่ที่แสดงเป็นผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตต่างส่งเสียงร้อง เสียงฮากันไปจนทำให้ผู้ที่มาชมจำลองเหตุการณ์ต่างยิ้มหัวเราะไปด้วยค่ะ จากนั้นเริ่มมีการซ้อมแผนขึ้นโดยที่มีทีมงานเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการซักซ้อมแผนได้บรรจุ แผนเผชิญเหตุว่าในที่เกิดเหตุนั้นมีเสียงระเบิดเกิดขึ้น โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนที่จะมีทีมหมอพยาบาลกู้ภัยที่วิ่งเข้าไปช่วยเหลือจู่ๆก็มีเสียงประทัดยักษ์ดังสนั่น2ครั้งใกล้บริเวณจุดซ้อมแผนก่อนที่ทีมกู้ชีพหมอพยาบาลกู้ภัยทุกคนจะวิ่งตื่นออกมาจากจุดที่เกิดเหตุและงุนงงโดยไม่ทราบล่วงหน้าก่อนที่จะควบคุมการซ้อมแผนได้ตามปกติลุล่วงไปได้ด้วยดี เล่นเอาส่งเสียงฮาไปตามๆกันค่ะ การซ้อมแผนในครั้งนี้ถือเป็นการ ทดสอบบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลที่จบใหม่และเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจในภาวะเผชิญเหตุ News24 บุญเรืองเกษรจันทร์ ภาพข่าวสุกัญวลีสุวรรณรายงาน